สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ เริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily ยังคงเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บอกว่าตอนนี้แรงขายหมดแล้วนะจ๊ะ ก็คือพักตัวนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ยังไม่มาเหมือนกันนะคะแต่การเคลื่อนไหวของราคาอาจจะไปใน Time Frame ย่อยนะจ๊ะ ไปเช็คที่ Time Frame เอช สี่ ก่อนนะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ตอนนี้ราคาเพิ่งจะขึ้นมาทดสอบ Resistance สำคัญตรง หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าตอนนี้มีสัญญาณ Red Dot เกิดขึ้นแล้ว Red Dot จริงป่ะ ขอดูชัดๆ Red Dot เกิดขึ้นแล้วแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระมัดระวังว่าถ้าชน resistance นี้แล้ว ตามดูเขาก่อนว่าเขาจะมีแรงซื้อมาต่อเนื่องไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสัญญาณนี้มีความเป็นไปได้สองอย่าง คือราคาจะเริ่มชะลอตัวกับราคาจะถูกบีบให้กลับลงไปก่อนนั่นเองนะคะ มาดูที่สัญญาณเทรนด์นะคะ เป็นขาขึ้นอยู่นะ และเทรนด์ ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าตอนนี้นะคะแรงซื้อนั้นมาเต็มนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ถ้าแรงซื้อไม่ตกนะคะ ราคามีโอกาสขึ้นไปถึงได้ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะ อันนี้คือมุมมองใหญ่ที่ เอช สี่ แล้วก็ในกรณีที่แรงซื้อที่มาเต็มตอนนี้ไม่ตกเลยนะคะ ขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าแรงซื้อจะมาเยอะ แต่ว่ามี Red Dot มาขู่มันก็อาจจะทำให้การขึ้นนั้นชะลอตัวได้นั่นเองนะคะ คือแบบอาจจะขึ้นได้แต่ว่าอาจจะขึ้นช้าๆประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะ ที่ Time Frame เอช หนึ่ง ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้แรงซื้อนั้นมาเต็มเลยนะคะ ตัดเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเทรนด์ที่ที่ เอช หนึ่ง นั้นยังเป็นขาลงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ตามดูก่อนนะว่ายืนเหนือ resistance นี้ไหวไหม โดยเฉพาะใน Time Frame เอช สี่ นะคะ ถ้ายืนเหนือไหวเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงนี่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยกลัวว่าจะกลับลงมาไซด์เวย์ในกรอบเดิมนะคะ แล้วก็ support ที่อยู่ใกล้ๆคือ หนึ่งหกเก้าหนึ่งจุดห้าแปด นะคะ แล้ว support level ถัดมานะคะ แถวๆ หนึ่งหกเจ็ดแปดจุดหกหนึ่ง กับ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ นะคะ แถวๆนี้ แต่มองว่าวันนี้ด้วยความที่แรงซื้อมันเยอะ มีโอกาสขึ้นไปนี่ได้สูง หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ที่ Time Frame เอช สี่ ถ้าไม่ตกเลยนะคะ แรงซื้อตัดขึ้นไปได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้ถึงนี่เหมือนกัน หนึ่งเจ็ดสามสามแปด หรือ หนึ่งเจ็ดสามเก้า แถวแถวแถวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วสถานะตลาดค่อนข้างจะเป็น risk off นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้สินทรัพย์ ปลอดภัยหรือว่าสินทรัพย์ safe haven เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระมัดระวังตอนที่ราคามันชนแนวรับหรือแนวต้านสำคัญนะคะ ตามดูอีกทีในช่วงบ่าย แต่มุมมองวันนี้มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนั้นสูงมากนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ